5 ราศีดวงเศรษฐีเงินล้าน มีโชคลาภวาสนา ดวงงานลุล่วงสำเร็จดังหวัง ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าว ถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 3 ราศีดวงเศรษฐีเงินล้าน มีโชคลาภวาสนา ได้แก่ ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกร การงานมีความตั้งใจและมุ่งมั่นในเรื่องงานมาก จะต้องได้ดีและประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงให้ได้ รู้จักการทำงานด้วยความละเอียดและแบ่งกลุ่มเป็น มีความเป็นหัวหน้าและมืออาชีพ การเงินพยายามทวีคูณในรายได้ที่ตนเองมี จะได้รับเงินก้อนใหญ่มากขึ้น มีโชคลาภดวงดีกับเลขทะเบียนรถให้โชค ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มีนาคม ถึง 12 เมษายน การงานจะได้รับชัยชนะในเรื่องงาน มีคนส่งเสริมและคอยสนับสนุน ตำแหน่งที่อยากได้ประสบความสำเร็จแน่นอน โดยเฉพาะคนที่ทำในห้างสรรพสินค้า หรืออยากผลิตแบรนด์เป็นของตัวเองจะได้ดีที่สุด การเงินความมุ่งมั่นเพียรพยายามต้องทำให้ได้เงินมากขึ้น มีความก้าวหน้าพัฒนาในความรู้ ใครเป็นหนี้สินจะเคลียร์ได้หมด ใครติดขัดการเงินจะหาได้ มีโชคลาภดวงดีกับกัลยาณมิตร หรืออายุของเพื่อนที่สนิท วันเดือนปีเกิด ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 15 พฤษภาคม การงานมีความเสียสละในเรื่องของการงาน พยายามเป็นผู้ใหญ่ที่ดียุติธรรม มีโอกาสทำงานหลายอย่างพร้อมๆกัน จะได้เดินทางไปต่างประเทศหรือต่างถิ่นเป็นหมู่คณะ การเงินใช้ได้มีความก้าวหน้าทางด้านความคิดที่จะทำให้เงินเพิ่มพูนมากขึ้น เคลียร์หนี้เคลียร์สินให้หมด จะได้ซื้อทรัพย์สินเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะการไปจองรถให้กับคนในครอบครัว มีโชคลาภดวงดีกับใบบิลบัตรคิว หรือค่าน้ำมันค่าไฟนำมาเสี่ยงโชคได้ ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายน ถึง 15 กรกฎาคม ชาวราศีเมถุน การงานจะมีคนติดต่อในเรื่องการงาน หรือเสนอให้ตำแหน่งใหม่ มีฝีมือทุกสิ่งทุกอย่างจะได้รับคำตอบที่ดี ใครที่มีความคิดหรือมีปัญหาจะยกฟ้อง คนที่เจออุปสรรคปัญหาทุกอย่าง ปัญหาจะคลี่คลายลงไปในทางที่ดี มีคนช่วยเหลือ การเงินใช้จ่ายเยอะ แต่ก็มีคนออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด ช่วงมืดค่ำจะดวงดีได้รับรางวัลใหญ่ มีโชคลาภกับ3ตัวหน้า หมายเลขบัตรประชาชนให้โชค ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤศจิกายน ถึง 16 ธันวาคม ชาวราศีพิจิก การงานมีความขยันมากขึ้น ปรับปรุงทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ผลงานออกมาดี การถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของการงาน แต่ทำให้งานมีมากขึ้นกว่าเดิม ได้รับข่าวดี งานใหญ่ มีโอกาสเดินทางไกลไปต่างประเทศ การเงินรู้จักเก็บเล็กผสมน้อย และใช้จ่ายในส่วนสำคัญ การซื้อโทรศัพท์เพิ่มขึ้น เพื่อทำงานด้านออนไลน์ จะมีโชคลาภดวงดีกับอายุวันเดือนปีเกิดของลูกให้โชค หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ